ฉันจะบอกเธออีกครั้งว่า จงเสาะหา แล้วเธอจะพบ จงเคาะ แล้วประตูจะเปิดแก่เธอ เธอมาหาฉัน เฉพาะยามที่เกิดปัญหา หรือต้องการบางสิ่ง พอโตเป็นผู้ใหญ่ เธอเห็นว่านั่นคงไม่ใช่ความสัมพันธ์ที่เหมาะควรต่อพระเจ้าสักเท่าไหร่ จึงพยายามทำอะไรบางอย่าง เพื่อให้มันมีความหมายมากขึ้น ถึงอย่างนั้น ฉันก็แทบไม่ได้เป็นอะไรมากไปกว่า สิ่งชั่วครั้งชั่วคราวสำหรับชีวิตเธออยู่ดี ต่อมาเมื่อเข้าใจว่าตนเป็นหนึ่งเดียวกับพระเจ้า ได้ด้วยการผสานเป็นหนึ่งกับพระเจ้า เธอก็มีพฤติกรรมในแนวที่จะก่อให้เกิดภาวะนั้น แต่กระทั่งเรื่องนี้ เธอยังทำแบบนานๆครั้ง ไม่สม่ำเสมอ เธอทำสมาธิ ประกอบพิธี สวดอธิษฐานและภาวนา ปลุกเร้าวิญญาณพระผู้เป็นเจ้าที่อยู่ภายใน แต่เธอจะทำเฉพาะเวลาที่อยากหรือในช่วงที่เกิดแรงบันดาลใจ แม้ประสบการณ์ที่มีต่อฉันในห้วงยามนั้นจะสุดยอดแค่ไหน แต่เธอก็ยังใช้ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของชีวิตกับมายาของการตัดขาดความเชื่อมโยง และกับห้วงขณะอันรางเรืองถึงการประจักษ์ในความจริงสูงสุด เธอยังคงคิดว่าชีวิตเป็นเรื่องของการซ่อมรถยนต์ จ่ายค่าโทรศัพท์ หรือเรื่องของสิ่งที่เธอต้องการจากความสัมพันธ์ต่างๆ เธอคิดว่าชีวิตเป็นเรื่องของตัวนาฏกรรมที่เธอสร้างขึ้นมา แทนที่จะเห็นว่าเป็นเรื่องของตัวผู้สร้างนาฏกรรมเหล่านั้น เธอยังไม่ได้เรียนรู้ว่าทำไมตัวเองถึงสร้างเรื่องราวเหล่านั้นขึ้นมาซ้ำแล้วซ้ำเล่า เพราะมัวแต่วุ่นกับการแสดง เธอบอกว่าเธอเข้าใจความหมายชีวิต แต่ไม่ยอมใช้ชีวิตตามที่เข้าใจ เธอบอกว่าเธอรู้ทางสู่ความเป็นหนึ่งกับพระเจ้า แต่ไม่เลือกทางนั้น เธออ้างว่าตนอยู่บนมรรควิถี แต่กลับไม่ยอมออกเดิน แล้วเธอก็มาหาฉัน และบอกว่าตัวเองได้เสาะหาและเคาะมาแล้ว สามสิบห้า ปี ฉันเกลียดจริงๆ ที่ต้องเป็นคนทำให้เธอตาสว่าง ทว่า ได้เวลาหยุดหลงกับภาพลวงที่มีต่อฉัน และเริ่มเห็นตัวเองในแบบที่เธอเป็นจริงๆ ฉันจะบอกเธอว่า เธออยากสูงส่งดุจพระเจ้าใช่ไหม ถ้าอย่างนั้นจงทำตัวเยี่ยงพระเจ้าทุกวันทุกนาที จงเป็นเหมือนพระเจ้าในทุกสภาวะการ ใช่ว่าไม่มีใครช่วยเหลือเธอในการนี้ ฉันคอยชี้ทางเธอทุกวันและเวลา ฉันคือเสียงลึกๆภายใน ซึ่งรู้เสมอว่าจะต้องหันไปทางไหน ต้องเลือกหนทางใด ต้องให้คำตอบใด ต้องทำสิ่งใด ต้องเอ่ยถ้อยคำใด หรือต้องสร้างความจริงชนิดใด หากเธออยากอยู่ร่วมหรือเป็นหนึ่งเดียวกับฉัน เพียงฟังฉัน ฉันอยู่กับเธอเสมอตราบจนสิ้นกาล ใกล้ชิดฉันไว้ แนบชิดฉันไว้ ทำอะไรก็ได้ที่ทำได้ อะไรก็ได้ที่ต้องทำ อะไรก็ได้ที่จำเป็น สวดสายประคำ จุมพิศิลา คารวะบุรพทิศ ท่องบทสวด แกว่งลูกตุ้ม ทดสอบกล้ามเนื้อ หรือเขียนหนังสือ ทำอะไรก็ได้ที่ต้องทำและจำเป็น พวกเธอต่างมีวิธีการของแต่ละคน เธอทุกคนล้วนมีวิธีทำความเข้าใจฉันในแบบของตัวเอง กับบางคนฉันอาจเป็นชาย แต่กับอีกคนฉันอาจเป็นหญิง กับบางคนฉันอาจเป็นทั้งสองเพศ แต่กับบางคนฉันอาจไม่มีเพศ บางคนอาจเห็นฉันเป็นพลังงานบริสุทธิ์ แต่กับบางคนฉันคือความรู้สึกสุดยอดที่เธอเรียกว่ารัก แต่ก็มีที่คนคิดไม่ออกว่าฉันคือสิ่งใด เพียงแต่รู้ว่าฉันดำรงอยู่ และก็เป็นอย่างนั้นนั่นล่ะ ฉันดำรงอยู่ เป็นทุกสิ่งทุกอย่าง ฉันคือสายลมลมไล้เส้นผม คืออาทิตย์อาบอุ่นไอกาย คือพิรุณพร่างพรายใบหน้า คือกลิ่นอายบุปผาในอากาศ คือบุปผชาติส่งความหอมขจรกระจาย คืออากาศผู้นำพากลิ่นหอมนั้น ฉันคือจุดเริ่มต้นของความคิดแรกในตัวเธอ คือจุดสิ้นสุดของความคิดสุดท้าย คือแนวคิดที่จุดประกายห้วงยามงามสถาน คือความอิ่มล้นที่แนวคิดนั้นบรรลุผล คือความรู้สึกที่หล่อเลี้ยงการกระทำจากความรักลึกล้ำที่สุดที่เธอเคยทำ ฉันคือส่วนที่อยู่ในตัวเธอ ซึ่งโหยหาความรู้สึกนั้นอยู่มิวาย อะไรก็ได้ที่ทำแล้วได้ผลกับตัวเธอ สิ่งใดก็ตามที่เอื้อให้เกิดภาวะนั้น ไม่ว่าจะเป็นพิธีกรรม พิธีการ การแสดงออก สมาธิ ความคิด ถ้อยคำ หรือการกระทำใด อะไรก็ได้ที่ทำให้เธอกลับไปเชื่อมต่อได้อีก ทำไปเถิด ทำเพื่อรำลึกถึงฉัน